คาดว่าจะเป็นระเบิดตกค้างเดิม
ค่ะ
ท่านผู้ชม แต่ อาจต้องขอให้ท่านปลอดภัยแล้วหายไวๆ พลทหารธนพัฒน์ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสข้อเท้าซ้ายขาด จากเหตุเหยียบกับระเบิดก่อนเมื่อคืนนี้ตอน 2 ทุ่ม แม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลางท่านเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากชุดลาดตระเวน ร้อยทหารพราน2302จัดกำลังพล14 นาย เป็นทหารพราน2 นายชุด RDF 6 นายทหารช่าง6 นาย ออกลาดตระเวนจากฐานปฏิบัติการมรกต ไปที่เนิน 481
ปรากฏว่ากำลังพลชุดลาดตระเวนประสบเหตุเหยียบกับระเบิดบริเวณพิกัด WA 220861 ค่ะซึ่งจากการตรวจสอบในพื้นที่ปรากฏว่าเป็นระเบิดตกค้างในพื้นที่สู้รบเดิมทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บ3นายมีการวิทยุขอกำลังหน่วยแพทย์ปฐมพยาบาลจากนั้นส่งตัวโรงพยาบาลค่ะ
นั่นฮะ ล่าสุด ที่บาดเจ็บสาหัสก็คือพลทหารธนพัฒน์หุยวัน ข้อเท้าซ้ายขาด
ความดันโลหิตก็ถือว่าสูงนะคะไม่มีอาการหอบเหนื่อยรู้สึกตัวดีมีการส่งตัวไปด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อย่างเร่งด่วน
ล่าสุดผ่าตัดแล้ว
อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องระวังเรื่องการติดเชื้อที่แผลด้วยค่ะ
อีก2 นายเนี่ยได้รับแรงระเบิดมีอาการแน่นอกรู้สึกตัวดี นั่นก็คือสิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์
ท่านนี้เนี่ยถูกส่งตัวโดยเฮลิคอปเตอร์ไปโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เช่นกัน
กับ
อีกท่านหนึ่งคือพลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มค่ะ
คาดว่าจะเป็นระเบิดตกค้างเดิม
ค่ะ
ท่านผู้ชม แต่ อาจต้องขอให้ท่านปลอดภัยแล้วหายไวๆ พลทหารธนพัฒน์ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสข้อเท้าซ้ายขาด จากเหตุเหยียบกับระเบิด